เห็นไหม แล้วบอกว่ามีของดีแต่ไม่กล้าโชว์อ่า แต่จริงๆแล้วมีความสามารถทุกคนขึ้นมาทั้งสามคนนี้ผมบอกตรงๆเลยว่าก็ดีกันคนละแบบ นะฮะเรื่องบ้านก็โอเคกันนะฮะ
อ้าวให้
เพราะไม่เพราะเราอยู่ด้านหลังเราจะเห็นบ้านอย่างเดียว
ให้เพื่อนๆเป็นคนโหวตให้ดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องบอกฮะคือ
เห็นแล้วเหรอ
เห็นหมดทุกคนเลยว่าแววแววเขาได้ที่หนึ่งหมดเลยไม่ไม่เห็นบ้านฮะ ฮะ คือโอเคได้ได้ที่หนึ่งหมดเลย ได้เท่ากันหมดเลยรับรางวัลจากพี่หมูนะครับอ่าทุกคนเท่ากันหมดอ่า
ผมเห็นอย่างเดียวน้องเสื้อขาวเนี่ยสักยันต์ห้าแถวด้วย
แล้วแล้วจะจะยิงเข้าไหม
แทงไม่